สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพัดในช่อง SARA-PAT DIARY กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พัดจะชวนเพื่อนๆมาทำนี่เลยค่ะ ผัดผักกาดขาวใส่หมูน้ำมันหอยในไมโครเวฟแบบง่ายๆค่ะ ไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูส่วนผสมกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ คือผักกาดขาวนะคะ กระเทียมโขลกค่ะ น้ำมันพืช เนื้อหมูค่ะ ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมผักกาดขาวนะคะ วันนี้พัดจะใช้ประมาณสัก 3-4 ใบแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราทำถ้วยเดียวเนาะ ก็จะใช้ในปริมาณไม่มากนะคะ แล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นผักกาดขาวนะคะ ที่เราล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการหั่นนะคะ เราก็จะตัดตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็กรีดครึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็หั่นผักกาดขาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ เตรียมภาชนะนะคะ ที่สามารถเข้าในไมโครเวฟได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะใส่ กระเทียมโขลกลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ แล้วก็เนื้อหมูค่ะ คนคลุกเคล้าเล็กน้อยค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราจะนำไปเข้าไมโครเวฟกันที่ไฟแรงปานกลาง 3 นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะ เนื้อหมูของเรานะคะ ก็ผ่านไปแล้ว 3 นาทีนะคะ โดยรวมคือเริ่มสุกดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ เริ่มจากผักกาดขาวนะคะ แล้วก็ปรุงรสกันต่อเลยค่ะ ด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลค่ะ ทำการคนคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ เมื่อเราคนคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างจนเข้ากันแล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเข้าไมโครเวฟที่ไฟแรงปานกลางเหมือนเดิมนะคะ เป็นเวลา 5 นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักกาดขาวใส่หมู เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผัดผักกาดขาวใส่หมูน้ำมันหอยในไมโครเวฟนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ อีกเช่นเคยค่ะ เราจะชิมเฉยๆไม่ได้นะคะ วันนี้เราก็จะชิมพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวลองชิมกันดูนะ ว่าเป็นยังไงค่ะ นี่ตัว ผักกาดขาวนะ ผักกาดขาวสุกกำลังดีค่ะ ได้กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ทำง่ายนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ก็ถ้ายังไงวันนี้เดี๋ยวพัดขอตัวไปรับประทานต่อก่อนนะคะ พัดหวังว่าคลิปที่พัดนำมาฝากกันในวันนี้นะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้พัดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้วละค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ